สวัสดีนะคะ พี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้น้องสอนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องสอนด้วยนะคะ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะพี่ๆ คือน้องสอนจะมาบอกว่า น้องสอนไม่ได้ทำคลิปมานานมาก บางทีมันก็เหนื่อยนะคะพี่ๆแบบกว่ามันจะถึง มันขาดแค่ หลักกิโลอะ หรือ พันชั่วโมงอะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะพี่ๆ ขึ้นมาไลฟ์ไม่นานนะคะพี่ๆ ปวดตาด้วยช่วงนี้ พี่ๆคนไหนที่มารับชมย้อนหลังก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้น้องสอนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์คอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาตั้งใจทำคลิปแล้ว <laughs> อยากผ่านมากๆเลยอะ ทำมาหลายปีมากแล้วเนี่ย บางทีก็นอนคิดโอ้โห เราก็ทำมาเยอะแล้วนะเนี่ย ตอนนี้5 โมง 5 โมงจะ6 โมงแล้ว เดี๋ยวก็ออกไปตลาดแล้วนะคะ จะออกไปตลาดนัด ประมาณ6 โมงอะ จะขึ้นมาไลฟ์แค่แป๊บเดียวนะคะพี่ๆ สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์ให้น้องสอนด้วยนะคะพี่ๆ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยค่ะ ฝากกดไลค์ให้น้องสอนด้วยนะคะ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะพี่ๆ น้องสอนไม่ได้ทำคลิปมานานมากเลยอะ 3 ปีได้แล้วมั้ง ไม่ได้ลงคลิปคือนานมาก ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องสอนด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะมาทำคลิปแล้ว หลังจากนี้ก็จะตั้งใจมาทำคลิปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเหลือแค่หลักกิโลหรือว่าอะไรนะ ชั่วโมงอะ <laughs> ฝากกดไลค์ให้น้องสอนด้วยนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ น้องสอนแบบขึ้นไม่นานค่ะ เดี๋ยวก็จะไปตลาดแล้ว เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ นั่งอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็จะ6 โมงแล้ว สวัสดีค่ะพี่ๆ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ให้น้องสอนด้วยนะคะพี่ๆ อย่าเพิ่งลืมกันนะ อย่าเพิ่งลืมกันนะพี่ๆ คุณอะไรนะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องสอนด้วยนะคะ พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะพี่ๆ ตอนนี้พี่ๆทำอะไรกันอยู่ นั่งคุยอยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ ตอนเย็นจะมาไลฟ์สดอีกทีไหม ขอคำถาม คุณสุภาพสตรี คุณมีอะไรจะถามไหม สวัสดีค่ะ หนูอ่านภาษาไม่ได้นะคะพี่ๆ หนูไม่เก่งภาษาอังกฤษ สวัสดีนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ น้องสอนไลฟ์แบบไลฟ์ไม่นาน เดี๋ยวน้องสอนก็จะไปตลาดแล้ว น่าจะแบบมืดๆ จะมาไลฟ์อีก ฝากกดไลค์ช่องน้องสอนด้วย น้องสอนสาวลาวนะคะ ช่องน้องสอนสาวลาวนะคะ หนูเป็นคนลาวนะคะพี่ๆ แต่พูดไทย <laughs> ก็พูดไทยพูดลาวปนๆ กันไป พูดก็พูดไม่ชัดหรอกค่ะ แล้วตอนนี้น้องสอนอยู่เมืองไทยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เรื่องภาษาชีวิตคุณสนทนาได้ไหม คุณพี่คือใครคะ <laughs> เรื่องภาษาชีวิตคุณสนทนาได้ไหม พูดคุยกันได้ค่ะ พี่ๆ พิมพ์เข้ามาเลยนะคะ จะถามเรื่องอะไรพิมพ์เข้ามาได้เลยจ้า นั่งอยู่หลังปฏิทินเนี่ย อะไรนะ 2025 แล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องสอนด้วยนะคะพี่ๆ มันไม่ใช่คนไทยอ่ะ เขาบอกว่าฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ความสุขของคุณนั้นคืออะไรในวัยของคุณ ทำงาน ความสุขของหนูก็คือทำงานนะคะ ฝากกดไลค์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ทานทิพย์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆ อย่าลืมน้องสอนนะคะ น้องสอนสาวลาวนะคะ อย่าลืมน้องสอนนะคะ น้องสอนทำช่องมานานมากแล้วนะ แต่ยังไม่ผ่านเลย <laughs> ทำแบบมานานมาก แต่ยังไม่ผ่านเลยค่ะ ก็ทำมาหลายปีแล้ว อย่าลืมกดไลค์ให้น้องสอนด้วยนะคะพี่ๆ ฝากกดไลค์ให้น้องสอนด้วยนะคะ พูดไทยปนลาวนะคะ ลาวปนไทยนะคะ สลับสลับกันไป ทำไมเขาถึงถอนข้อความอะ ทำไมพี่เขาถึงถอนอะไรเนาะ อยากให้กินตามอีโมจิ อยากให้กินตามอีโมจิ ได้ ได้ เดี๋ยวจะลองมาทำคลิปกินตามอีโมจิให้ดู เย่เย่ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆ ที่มารับชมย้อนหลังด้วยนะคะพี่ๆ กดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ อย่าลืมเข้าไปดูช่องของน้องสอนด้วยนะ แต่ก่อนอะน้องสอนมีคลิป มันมีช่องเก่านะ แต่น้องสอนแบบว่าลบถาวรไปแล้ว แล้วช่องนี้น้องสอนเพิ่งติดตั้งใหม่อย่างเงี้ย แต่ช่องนี้ก็นานแล้วแหละ ที่จริงนะช่องนี้มีคลิปเยอะมาก แต่น้องสอนลบทิ้งเกือบ 300 กว่าคลิปอะ เกือบจะผ่านแล้วนะพี่ๆ คือเกือบจะผ่านแล้ว ถ้าน้องสอนไม่ลบคลิปออกก็คือผ่านแล้ว เพราะว่ามัน ชั่วโมงมันได้ 3,000 กว่า ทำคลิปน่าอร่อยจัง ขอบคุณค่ะ ปวดตาด้วยค่ะ พี่ทานทิพย์มีช่องไหมคะ พี่ทานทิพย์มีช่องไหมคะ อย่าลืมมารับชมช่องของน้องสอนนะคะพี่ๆ ไม่มีค่ะ พี่ลองทำดีไหมอ่ะ ทำไมพี่ไม่ลองทำคลิป YouTube บ้างเดี๋ยวหนูเข้าไปดู ตอนนี้กี่โมงแล้ว เคยแล้วแต่หาย เคยทำแล้วใช่ไหมพี่ แล้วมันหายหรือแบบ หรือพี่ลบหรือเปล่า <laughs> พี่ลบถาวรหรือเปล่าแล้วมันหายอ่ะ ไปแล้วนะจ้า น้องสอนก็แบบเออก็ลงแล้วอะ วันนี้แค่แบบมารายงานนะให้ดูว่า เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปไง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ทานทิพย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามช่องน้องสอนด้วยนะ น้องสอนเราใกล้ไปไหมเนี่ย มันไม่เห็นคอมเมนต์ ต้องดูแบบใกล้ๆ ดูไกลก็ไม่ได้ เดี๋ยวน้องสอนลงแล้วดีกว่า เดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่น่าจะมืดๆหน่อย เดี๋ยวจะไปตลาดก่อน <laughs> โอ้ยคุยคนเดียวอ่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆ อย่าลืมกดไลค์ให้น้องสอนด้วยนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาดูก่อนได้นะพี่ๆ หมายถึงเข้าไปดูช่องก่อนได้ สวัสดีค่ะ ต้องขยันพูดหน่อย <laughs> เพราะว่าอะไรนะ จะหลับแล้วไม่มีคนคุยด้วย ไม่มีคนคุยด้วยจะหลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้น้องสอนด้วยนะคะ ไปละ น้องสอนลงแล้ว